สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ค่ะมื้อนี้สิพามาชมรถบ้านคันคันใหม่ค่ะ อันย่าเลาดาวน์รถบ้านให้ ให้ผ่อนเอาเอง <laughs> ค่ะ เลาออกเงินดาวน์ให้ค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนข้อยสิได้อยู่ อยู่ในรถบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เอ่อ ข้อยต้องไปเฮ็ดงานในสตอกโฮล์มค่ะ ต้องพักในรถบ้าน ค่ะ ปีนี้ซื้อคันใหม่เพราะว่าคันคันเก่าปีที่แล้ว เอ่อ มันเกิดอุบัติเหตุค่ะ บัดนี้ประกันเขาบ่ซ่อม ถ้าซ่อมก็สิเบิดหลายกว่าจั่งซี้นะ เขาก็เลยจ่ายเงินประกันให้ บัดนี้ข้อยก็เลย มื้อนี้ก็เลยไปเอาค่ะ
Det verkar ju funka.
บัดนี้ก็เลยไปเอา พากันไปลากเอา <laughs> ค่ะ อันย่าเลาออกเงินดาวน์ให้ห้าหมื่นโครนค่ะ เลาบอกที่เหลือให้ผ่อนเอา <laughs> ที่เหลือให้ผ่อนเอาเองเด้อว่าซั้น ย่าดีดี <laughs> รักลูกชายหลาย ค่ะ เพิ่นมีลูกชายผู้เดียวเนาะ อืม เลาช่วยเหลือครึ่งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วพอตุข้อยสิได้เข้าไปเฮ็ดงานใน อั่น สตอกโฮล์มเนาะค่ะ หน้าซัมเมอร์ ประมาณสองเดือนครึ่งนี่ล่ะ ก็สิออกย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นี้เนาะค่ะเนาะ ก็คืนให้เพิ่น พอแต่เฮ็ดงานหน้าร้อนจบ ตุข้อยก็สิไปเมืองไทยค่ะ กลับไปเมืองไทย เพราะปกติย้ายไปอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ บัดนี้มันมาติดโควิดค่ะ ค่ะ ก็เลยบ่ได้พากันไป ก็เลยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นี่ต่อ ค่ะ ก็ตั้งใจว่าปี หลังซัมเมอร์ปีนี้ล่ะค่ะ สิพากันกลับ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งเบิ่งรถบ้านคันใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปอันไปลากเอามามื้อนี้ ทะเบียนสวยมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะ ทะเบียนสวย ทะเบียนเจ็ดแปดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ข้อยหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ จักสิได้บ่ได้ <laughs> เพราะมันตรงกับเลขของน้องเพชรกาเนาะ ค่ะ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะ ตรงกันเลยค่ะ แล้วก็เลขมีแค่สามตัวเองค่ะเพื่อนๆ เจ็ดแปดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ซื้อติดไว้ก็ดีเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวพาชมข้างในเนาะค่ะเนาะ สวยกว่าคันเก่าค่ะ ใหญ่กว่าคันเก่า <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ค่ะ ก็ข้อยทำความสะอาดไปแหน่แล้ว ค่ะ ผู้นั้นผู้นี้ย่างเข้ามาเบิ่งข้อยก็เลยเซาเฮ็ด <laughs> เพราะว่ามัน อั่น เฮ็ดแล้วมันก็พื้นมันก็สกปรกคือเก่าจั่งซี้นะ นี่ค่ะ สวยแล้วก็มีนี่ค่ะ ไอ้คล้ายๆหน้าต่างเนาะ <laughs> ที่ว่าให้แสงมันเข้าเนาะค่ะเนาะ ข้างบน แต่ว่าบ่ได้ติดแอร์ค่ะ แอร์แพง <laughs> สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันโครนค่ะ ค่าแอร์ตัวน้อยๆก็มีตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นเทื่อแรกที่ข่อยลง YouTube เนาะข่อยเคยลงเฟซอยู่ ตอนที่ข่อยไปเบิ่งนะ ค่ะ อันยี่ห้อโพล่าค่ะ โพล่าอิหยังสิล่ะ ค่ะ อันนี้ก็มีเป็นหม้องตั้งทีวีค่ะ ข้างเตียง มีหน้าต่างน้อยๆเป็นตั้งทีวีได้พร้อม ถ้าเราสิเบิ่งโทรทัศน์เนาะ แล้วก็มีห้องน้ำบ่ได้เปิดไฟค่ะก็สิมืดๆจักหน่อยเนาะ มีตู้เก็บเสื้อผ้า นี่ค่ะห้องน้ำ มีห้องน้ำแล้วก็พิเศษ คันนี้พิเศษตรงใดติ พิเศษตรงที่มีห้องอาบน้ำพร้อม <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นตากผ้า ตากผ้าเช็ดตัวนะคะเนาะ สวยงาม มีชักโครก เวลาเหี่ยวจั่งซี้นะ เหี่ยวได้แต่ว่าขี้ ขี้บ่ได้ <laughs> ขี้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าต้อง ต้องเมี้ยนเอง <laughs> ไผขี้ผู้นั้นเมี้ยนประมาณเนี้ย ค่ะ มีซึ้งล้างหน้า สวยมากค่ะคันนี้ กว้างแล้วก็ยาว ก็คันเก่า อันนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะเพื่อนๆข่อยก็ทำความสะอาดเช็ดน้ำตู้น้ำหยังไปก่อน มันเป็นรถมือสองนะคะเพื่อนๆบ่แม่นอันรถมือหนึ่งดอก อุ๊ย คือเป็นสิ อุ๊ย <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ต้องค่อยๆเปิดค่ะ <laughs> เปิดแฮงเดี๋ยวมันหัก <laughs> ค่ะ สวย มีห้องอาบน้ำพร้อมเราก็บ่ต้องไปเสียค่าอาบน้ำถ้าเราพักในแคมปิ้งเนาะ งามมากค่ะ <laughs> ถูกใจผัวอยู่ <laughs> หญ้าดีดีเลาซอยครึ่งหนึ่ง ค่ะ เลาก็บ่มีไผเนาะ มีแต่ลูกเลาเบิ่งเลา อันนี้เป็นเตียงนอนยังบ่ทันได้ปูผ้าบ่ทันได้หยังนะคะ ค่ะ เป็นเตียงนอนมีตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บหยัง extra เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กว้างสวยเหมือนกับเป็นบ้านหลังหนึ่งอะค่ะ แต่เราบ่มีเด็กน้อยเนาะ มันก็อยู่ได้สองคนเนาะค่ะเนาะ ก็โอเค เช่าแคมปิ้งมันสิถูกกว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ก็เป็นห้องครัว ค่ะ ตู้เก็บจานเก็บหยังเนาะ สิให้เบิ่งช้าๆอันนี้เป็น เอ่อ ซึ่งล้างจานบ่ทันได้ทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สสี่หัวสามหัว ค่ะ เป็นเตาแก๊สสามหัว เนาะ เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก นี่โซฟางามกว่าอันเก่า <laughs> ค่ะ สวยกว้าง เนาะค่ะ นี่โซนนี้เปิดไฟแต่โซนนั้นบ่ได้เปิด งามค่ะเพื่อนๆมีห้องเก็บของเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นที่ตั้งถ้วยเอ่อทีวีอีกค่ะ ตู้เก็บเหล้า ทีวี ทีวีสามจุดเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตั้งได้สามจุดเลยหม้องนี้ก็ตั้งทีวีได้ค่ะนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดไว้ ตั้งทีวีได้คือกัน เนาะถ้าเฮาสิเบิ่งถ้าเฮาสิตั้งหม้องนี้ได้ เออแต่มันสิเปิดหม้องนี้ อันนี้ อันนี้เฮาก็ดึงลงค่ะ ถ้าเฮาสิปิดเนาะแต่เฮามีแขกมาพักแบบว่านอนโซฟาจั่งซี้ก็คือเฮาก็ต้องปิดตัวนี้ลงนะคะ แล้วก็ปิดผ้าม่าน นี่ค่ะเฮาก็นอนหม้องนี้จั่งซี้นะ บางทีเราอั่นมีหมู่มาเล่นมาเยี่ยมมาหยังซี้เราก็ถ้าบ่อยากไปเช่าแคมปิงเราก็ให้เขานอนโซฟาก็ได้แค่คืนเดียวประมาณนี้มันสิจั่งซี้นะช่วยกันประหยัด <laughs> ประหยัด ประหยัดค่าอั่นเอ่อค่าเช่า มีมีเตาอบพร้อมค่ะเพื่อนๆ นี่คือเตาอบ เตาอบแก๊ส เป็นมีมีเตาอบพร้อมนะก็ดีค่ะ ค่อยเริ่มเอาของใส่หน่อยหนึ่ง แต่อยู่ในคาราวานนี่ในในรถบ้านนี่ใส่ได้แต่ของที่เป็นของใส่พลาสติกนะคะ พอเวลาเขาเวลาขับรถเสียมันสิร่วงลงค่ะมันสิแตกถ้าเราใส่แก้ว นี่ค่ะ มีช่องเก็บเยอะแยะเลยห้อยเสื้อแจ็คเก็ต ได้เนาะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็คือบ้านใหม่ของข่อยเนาะ <laughs> ค่ะเป็นรถบ้านมือสองค่ะสิอยู่ประมาณ เอ่อสองแสนกว่านี่ล่ะสองแสนกว่าโครนเกือบสามแสนโครนนั่นล่ะค่ะ เป็นเงินบ้านเราเท่าใดบุ <laughs> ไล่บ่ถูกหรอกค่ะ ค่ะก็พอได้อยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับคนบ่มีลูกแล้วก็เดินทางดู๋ๆอะค่ะก็คือถ้าเราอยู่รถบ้านก็สิดีที่สุดเนาะค่ะ ถ้าถูกใจทะเบียนก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าไปเอาใกล้สิหวยหวยใกล้สิออกแล้ว <laughs> ค่ะถ้ามักข้อยว่าเลขเลขมันสวยนะคะ ตรงกับเลขของน้องเพชรกาเด็กชายนำโชคเนาะค่ะก็ของเด็กชายของไอ้น้องเพชรกาอันหยังก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ ที่ข้อยเห็นนะนะที่เพิ่นลงหั้นนะค่ะก็ทะเบียนรถคันนี้ก็เจ็ดแปดหนึ่งค่ะ สวย มักอยู่ค่ะ <laughs> สวยค่ะ <laughs> ค่ะ บางทีก็ขออภัยที่ตาเหลียวเบิ่งแต่เจ้าของค่ะบ่ได้เบิ่งกล้อง <laughs> ก็เลยกลายเป็นแบบมึงเว้ากับไผวะประมาณนี้ <laughs> ค่ะ ก็ยังบ่ได้เว้ากับเพื่อนๆก็ <laughs> คือคนตาเหล่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เดี๋ยว อันใดที่สิเอาเข้ามาในบ้านในในรถบ้านได้ก็สิเอามาใส่ก่อน แต่ตอนนี้ก็สิเอาไปจอดไว้บ้านหมู่แล้วก่อนค่ะ เพราะอยู่นี่บ่มีหม้องจอดมันยาวโพด เพื่อนบ้านก็บอกให้จอดหม้องไอ้อันนั้นของเพิ่นอยู่ หม้องไอ้จอดรถเลา แต่ว่ารถบ้านมันยาวค่ะ มันจอดบ่ได้ เอาไปจอดไว้หลังบ้านหมู่เลาค่ะ ถ้าอาทิตย์ใดอาทิตย์ใดอากาศดีข้อยก็สิพากันเอาออก ไปตั้งแคมป์จักสองคืนซี้เนาะ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์ข้อยนี่ย้ายออกสิ้นเดือนเมษาค่ะ คืนเพิ่นเดือนเมษาเนาะ ค่ะก็ยังมีเวลาอยู่อีกเดือนหนึ่งอยู่ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่เอ่อกดติดตามค่ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะ เด้อ ที่เข้ามาชม <laughs> ที่เข้ามาให้เป็นเอ่อเป็นกำลังใจค่ะ <laughs> ต่อไปนี้สิตั้งใจเฮ็ด YouTube ค่ะ เพราะสองสามปีที่คืนหลังข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ เฮ็ดก็เฮ็ดช่องนี้แหน่ช่องนี้แล้วก็หายไปจั่งซี้เนาะก็เข้าใจค่ะ ท่านผู้ชมก็สิเบื่อหน่ายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ต่อไปนี้สิตั้งใจเฮ็ดค่ะ บ๊ายบายจ้า <laughs>